สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณริสาวงศ์สุขเสงี่ยม ชื่อเล่นชื่อฟางค่ะ เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขห้า วันนี้ฟางจะมาสอนเพื่อนๆแต่งหน้าสไตล์สวยชิคแบบสาวเกาหลี โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของ Karmart กันนะคะ อันดับแรก ฟางลงครีมบำรุงผิวที่เป็นเนื้อเจล ต่อไปฟางลงครีมกันแดดที่มีคุณสมบัติเป็น primer ไปในตัว ตัวนี้จะช่วยพรางรูขุมขนให้เครื่องสำอางติดทนนานได้ดีตลอดวัน เพื่อให้ผิวหน้าเนียนและกระจ่างใสแบบสาวเกาหลี ฟางเลือกใช้ ซี ซี ครีมสีเนื้อ แต้มให้ทั่วใบหน้า แล้วใช้นิ้วเกลี่ยให้เท่าๆกัน ต่อไปทำการอำพรางตามหมีแพนด้าของฟาง ฟางลงคอนซีลเลอร์เป็นสามจุดยาวๆแบบนี้บริเวณใต้ตา เพื่อให้ตาดู bright ขึ้นไม่หมองคล้ำค่ะ อยากตามเทรนด์สาวเกาหลี ฟางใช้ดินสอเขียนขอบตาสี Pink Peony ทาให้หนานิดนึงเพื่อให้ดวงตาดูโดดเด่น แล้วตามด้วย Liquid Liner ทับเป็นเส้นบางๆที่ขอบตานะคะ ต่อไปฟางเลือกใช้ Waterful Cool Stick Eyeshadow ทาบริเวณเปลือกตาบนและล่างแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นเนื้อครีมผสมน้ำแร่ ทาแล้วจะรู้สึกเย็นๆ ติดทนนานสุดๆ ขอบอกว่าเกลี่ยง่ายมาก ตามด้วยดินสอเขียนขอบตาล่าง ฟางใช้ Cathy Doll Milky Way Gel Liner สี Olive Green Kryptonite เป็นสูตรกันน้ำ กันน้ำได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ฟางจะใช้สองสีในการเขียนคิ้วนะคะ คือสีน้ำตาลเข้มและอ่อน ฟางจะลงสีอ่อนก่อน แล้วตามด้วยสีเข้มที่ปลายคิ้ว จากนั้นฟางจะใช้แปรงปัดเพื่อเกลี่ยให้คิ้วดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ ดัดขนตาแล้วปัดขนตา ฟางใช้ Cathy Doll Mademoiselle Mascara ที่เพิ่มความหนา งอน และยาวให้กับขนตา แถมเด้งฟูถึง สาม เท่า งอนยาวถึง สิบสอง ชั่วโมง ทาทั้งขนตาบนและล่างเลยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับใบหน้าของฟาง ฟางใช้ Cathy Doll Cheek Tint สีชมพู ที่มาด้ามเดียวกับคอนซีลเลอร์ ทาบริเวณแก้มแบบนี้แล้วเกลี่ยเลยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือลิปสติก ฟางทาสีชมพูอ่อนๆก่อน แล้วตามด้วย Cathy Doll Flora Lip Crayon สีชมพูเข้ม ทาบริเวณริมฝีปากด้านใน เพื่อไม่ให้สีปากดูซีดจนเกินไป ขั้นตอนสุดท้าย ฟางใช้ ซี ซี ครีม ที่มาในรูปแบบของแป้งอัดแข็ง ใช้แปรงปัดให้ทั่วใบหน้าเพื่อคุมความมัน ทำให้สีผิวไม่เปลี่ยนระหว่างวัน เวิร์กสุดๆค่ะ